แห่แชร์คำพูดของเบลล่าราณีวินาทีขึ้นรับรางวัลสปีดกินใจยิ่งกว่าไลฟ์โค้ชฟังแล้วน้ำตาซึมทั้งเวทีแห่แชร์คำพูดของเบลล่าราณีคว้ารางวัลเกียรติยศสาขาละครนักแสดงทรงคุณค่าตลอดกาลจากเวทีประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบ จัดขึ้นที่ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ไอคอนสยาม ซึ่งรางวัลนี้ตกเป็นของนางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปญหลังจากขึ้นไปรับถ้วยรางวัลเกียรติยศบนเวทีแล้วเจ้าตัวก็ได้พูดสปีชหรือการกล่าวสุนทรพจน์กับทุกๆคนในงานไว้ว่า รางวัลนี้เป็นเกียรติยศในชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งมากๆ เบลขอเล่าถึงชีวิตของเบลให้ทุกคนฟังนะคะ ชีวิตในวงการของเบลไม่ได้มาแบบเรียบหรูหรือโรยด้วยกลีบกุหลาบถ้าเปรียบเหมือนม้าแข่งเบลไม่ใช่ตัวเต็งเบลต้องลุ้นทุกสนามว่าเบลจะได้ลงแข่งหรือเปล่า สนามนี้เราจะได้แสดงฝีมือให้คนเห็นไหม มันเป็นแบบนั้นมาตลอดตั้งแต่เริ่มต้น เบลไม่ใช่เบลที่ทุกคนเห็นว่ามีชื่อเสียงหรือเป็นที่รักอย่างที่ทุกคนเห็นกันอย่างทุกวันนี้ตอนแรกที่เบลเข้าช่องสามมาเบลต้องนั่งรถตู้มาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเพื่อมาที่ช่องสามคือพระรามสี่เป็นเวลาหลายวันต่อสัปดาห์เพื่อที่จะเรียนรู้และรอโอกาสจนได้ละครเรื่องแรกเบลไม่ได้เป็นนางเอกแต่เบลเป็นนางร้ายในเรื่องรอยมารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากนั้นก็ขยับมาเป็นนางรองละครเย็นเรื่องตะวันยอดรักจนเบลได้มาเป็นนางเอกละครหลังข่าวเรื่องแรกก็คือพรหมอระเวงต่อด้วยสุภาพบุรุษจุฑาเทพคุณชายพุทธิพักษ์เรื่องนี้เบลเคสอยู่ปีกว่าจะได้เป็นบทกรองแก้ว จากนั้นก็มีผู้จัดหลายๆคนให้โอกาสเบลเรื่อยมาลูกลูกทาสเพลิงชิมพลีพบรักและอีกหลายๆเรื่องที่เป็นละครดราม่าเข้มข้นซึ่งในปีนั้นเรื่องนี้ได้เรตติ้งอันดับหนึ่งของช่องสามเรื่องนี้เบลถ่ายพร้อมกับบุพเพสันนิวาสซึ่งได้มาออนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเบลเลยที่เบลได้มาเป็นอเจ้าของทุกคนในวันนี้และยังบอกอีกว่าที่เบลเท้าความมาทั้งหมดอาชีพของเบลไม่ได้แตกต่างจากทุกคนเลยมันไม่ได้มีความสวยงามมันมีทั้งความผิดหวังความพยายามการฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีคำดูถูกมีคำวิพากษ์วิจารณ์มีการอดทนรอซึ่งตั้งแต่ที่เบลได้เป็นเด็กของช่องสามจนมาถึงบุพเพสันนิวาสออนแอร์เบลใช้เวลาแปดปีจากตั้งแต่วันแรกที่มาเป็นอาชีพนักแสดงเบลใช้เวลากว่าจะมีวันนี้เป็นเบลล่าคนนี้ใช้เวลามาทั้งหมด สิบสี่ ปีเบลไม่ต่างจากทุกๆคนเลยคนเราไม่ได้สำเร็จมาตั้งแต่ก้าวแรกหรือบางทีอาจจะสำเร็จบนความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยด้วยซ้ำบางครั้งความพยายามอย่างเดียวมันก็ยังไม่พอ ต้องมีโชคด้วย แต่เบลเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจ ถ้าเรามุ่งมั่น และเราพร้อมอยู่เสมอ จุดเปลี่ยนในชีวิตที่เข้ามาเราจะพร้อมคว้ามันทันที อย่าให้คนอื่นมาบอกว่าเราทำไม่ได้ อย่าเอาคำดูถูกหรือการกลั่นแกล้งมาบั่นทอนจิตใจของเรา แต่ว่าคุณจงใช้พลังนั้นในการขับเคลื่อนตัวคุณ แล้วถ้าวันไหนที่เราได้ลงสนามจงวิ่งให้สุดกำลังเลยค่ะ ไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร เราแค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ในสิ่งที่ไม่มีคนมอง ความตั้งใจนั้นมันจะส่องแสงออกมาแล้วมันจะเป็นวันของคุณค่ะ เบลขอขอบคุณผู้ใหญ่ผู้จัดทุกท่านขอบคุณที่ให้ม้าตัวนี้มาลงสนามแข่ง ได้โชว์ฝีมือความสามารถให้ทุกคนได้เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างมันหล่อหลอมให้เบลเป็นเบลล่าในวันนี้ ค่ะท่านผู้ชมคะนั่นก็คือเรื่องราวความในใจทั้งหมดที่เบลล่าราณีได้บอกกับเราทุกคนบนเวทีนะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้เธอก็กลายเป็นซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยไปแล้ว นอกจากเธอจะสวยแล้ว เธอยังมีความอดทนพยายามและมีความสามารถมากมายกว่าที่จะมาเป็นเบลล่าราในวันนี้เราไปชมภาพสวยๆของเธอกันเลยค่ะ